พาไปเที่ยวใกล้กรุงเทพ1วันไหว้พระทำบุญหาของอร่อยทานย่านสมุทรปราการกันค่ะ วันนี้เที่ยวตกมันพามากันที่วัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวง คนที่นี่จะเรียกว่าวัดหลวงพ่อโตบางพลีนะคะ พามากราบขอพรหลวงพ่อโตหนึ่งในตำนานพระสามพี่น้องที่มีบารมีศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ ใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตติดขัดไม่สบายกายไม่สบายใจ แนะนำให้มาไหว้ขอพรที่นี่เลยนะคะ อิ่มบุญแล้วก็ต้องอิ่มท้องกันต่อค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปทานร้านอาหารเปิดใหม่ขับรถไม่ไกลจากวัดอีกด้วย ที่นี่คือร้านกิ่งไผ่ใบแก้ว ร้านอยู่ติดถนนกิ่งแก้ว เดินทางง่ายใกล้สนามบินสุวรรณภูมิเลยนะคะ ร้านตกแต่งสวยบรรยากาศดีที่นั่งเยอะกว้างขวางมาก ที่นี่จะขายเป็นอาหารไทยซีฟู้ดน่ากินทุกอย่าง ก็จัดมาแบบเต็มโต๊ะเลย เมนูไฮไลท์คือกุ้งอบภูเขาไฟฟูจิ เสิร์ฟมาแบบอลัง กุ้งตัวใหญ่เนื้อเด้ง กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือดี ช่วงโปรโมชั่นจานนี้ปลากระพงตัวละ100คือถูกมาก กุ้งแม่น้ำคั่วพริกเกลือ หรือกุ้งแม่น้ำเผาก็มีด้วยนะ มันเยิ้มเนื้อเด้งสดๆเลยค่ะ อีกหนึ่งเมนูแนะนำคือไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟ เสิร์ฟมาหม้อใหญ่ให้เครื่องทะเลแบบจุกๆ นอกจากนี้ก็ยังมีไข่เจียวฟูปู หรือจะเป็นปูไข่นึ่งนมสดก็เด็ดค่ะ ใครชอบปลาหมึกต้องสั่งหมึกไข่นึ่งมะนาว หรือจะเป็นหมึกไข่ย่างที่เสิร์ฟมาพร้อมเตายิ่งใหญ่มาก แซลมอนแซ่บก็อร่อยเลยนะคะ ส่วนเซตนี้น้ำพริกกุ้งสดหาบผักรวม เสิร์ฟมาแบบน่ารักน้ำพริกก็คือรสเด็ดเลย ยังมีต่อแกงส้มไข่ปลาริวกิว ใบเหลียงต้มกะทิกุ้งสด และผัดผักบุ้งไฟแดงฝอย อร่อยทุกอย่างนะบอกเลย ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่ม ใครกำลังมองหาร้านอร่อยในย่านนี้ แนะนำเลยค่ะ ร้านกิ่งไผ่ใบแก้ว